ราชกิจจานุเบกษาหมายถึงอะไรหมายถึงว่าประชาชนที่เคารพตอนนี้มีกฎหมายฉบับใหม่ที่จะทำการแก้ไขและประกาศใช้ออกมา มีเนื้อหานี้ หลังจากที่ท่านเข้าใจตามนี้แล้วอีก120วัน กฎหมายฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งภายใน120วันนั้น ทางกระทรวงสาธารณสุข จะต้องออกกฎกระทรวงต่างๆเพื่อที่จะมาควบคุมไม่ว่าจะเป็นการใช้ทางการแพทย์หรือว่าการใช้ทางสันทนาการการใช้ทางการแพทย์เนี่ย สมมติจะมีการอนุญาตให้ประชาชนทั่วไปปลูกได้เนี่ยจะปลูกได้ปริมาณเท่าไหร่ไปขออนุญาตกับใครยังไงตรงนี้เขาจะชี้แจงรายละเอียดออกมาภายใน120วันส่วนทางด้านสันทนาการเขาก็จะต้องชี้ชัดว่า ให้ใช้ได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้จะควบคุมยังไง ถ้าได้จะให้ใช้ได้ขนาดไหนตรงพื้นที่ไหนบ้างให้พกได้หรือเปล่า ถ้าพกได้ จะต้องมีปริมาณที่กำหนดเป็นยังไง อะไรประมาณนี้เขาจะต้องกำหนดออกมาภายใน120วันส่วนใครที่ถามว่า ถ้าพกดอก ไปตามที่สาธารณะเนี่ยจะถูกจับไหม จะมีการตรวจเยี่ยวตรวจปัสสาวะหาสาร THC ตามด่านตรวจอีกหรือเปล่า จะมีการจับกุมกัญชาอีกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ เราจะต้องรอดูว่ากฎหมายหรือกฎกระทรวงที่เขาประกาศออกมานั้นจะมีการควบคุมยังไงนะครับถ้าเราทำตามกฎเกณฑ์ที่เขาประกาศออกมาก็จะไม่มีการ ถูกจับกุมหรือว่าถูกดำเนินคดีเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเราทำ มากกว่าที่เขากำหนดออกมาให้นะครับก็ยังถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่นะครับก็เข้าใจตรงกันตามนี้ ตอนนี้ก็ยังใช้กฎหมายฉบับเดิม นะครับปลูกจับสูบจับพกจับเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ยังตอบอะไรไม่ได้นะครับต้องรอกฎกระทรวงอย่างเดียวนะครับ ว่า จะให้เราใช้อะไรยังไงส่วนเรื่องการควบคุมนะครับกฎกระทรวงก็คือการควบคุมนะครับ อยากจะพูดให้เข้าใจตรงนี้ว่าไม่มีประเทศไหนในโลกที่กัญชาเสรีแบบ อยากปลูกเท่าไหร่อยากสูบที่ไหนอยากทำอะไรยังไงก็ได้นะครับไม่มีนะครับทุกประเทศจะมีการออกกฎเกณฑ์ กติกาต่างๆออกมาควบคุมการใช้กัญชานะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เพื่อการแพทย์หรือว่าสันทนาการนะครับ เขาจะกำหนดออกมาให้นะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นมาตรฐานสากลของโลกอยู่แล้วนะครับอย่าลืมว่า เหล้ากับบุหรี่นะครับก็เป็นสิ่งถูกกฎหมายนะครับแต่เราไม่สามารถกินเหล้าในที่ทำงานโรงเรียนวัดหรือว่าเราไม่สามารถสูบบุหรี่ที่ป้ายรถเมล์ในห้างสรรพสินค้า หรือว่าที่ต่างๆที่เขาห้ามสูบนะครับ กัญชาก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ก็จะมีการออกกฎเกณฑ์มาควบคุมนะครับ ว่าจะให้ใช้อะไรยังไง อยากให้ทำความเข้าใจตรงกันว่าเราจะก้าวไปสู่กัญชาถูกกฎหมายนะครับ ไม่ใช่ เสรีกัญชาแบบตามใจแบบบุฟเฟ่นะครับ อยากให้สายเขียวทุกคนเข้าใจ ตรงกันตรงนี้ กติกาสังคมจะต้องกำหนดขึ้นมาให้มัน ชัดเจน ซึ่งจะถูกใจเรา มากน้อยแค่ไหน เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไป อย่างน้อยก็เป็นการก้าวไปข้างหน้า ดังที่น้าเดี่ยวพูดเสมอว่าอย่าย่ำอยู่กับที่นะครับ มันร้อนไว้พบกันใหม่นะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่ก้าวไปด้วยกัน สวัสดีครับ